ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเครื่องมือ ที่ใช้ในงานรถจักรยานยนต์นะครับ สำหรับเครื่องมือนั้นก็มีอยู่ หลายประเภทนะครับ ถ้าแบ่งโดยทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็นนะครับเครื่องมือทั่วไปกับเครื่องมือพิเศษนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะไม่แบ่งว่าเป็นเครื่องมือพิเศษหรือเครื่องมือทั่วไปนะครับ ผมจะพูดรวมกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเอามาดูชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นนะครับ เกจวัดแรงดันลมยางนะครับ นี่นะครับ ชิ้นที่2ครับก็จะเป็น ประแจวัด แรงบิดนะครับ แบบไมโครมิเตอร์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าประแจปอนด์นะครับ ค่าแรงขันตอนนี้ก็ประมาณ 28 ถึง 210 นิวตันเมตรนะครับ ชิ้นที่3นะครับก็จะเป็น ตัวจับล้อแม่เหล็กนะครับแบบ ความฝืดนะครับ มาดูชิ้นที่4ครับ ชิ้นที่4ก็จะเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์นะครับ ก็เป็นตัว ด็อกเตอร์ API นะครับตัวนี้ก็เป็น Smart Garage ราคาก็ 4,500 นะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นนะครับ ตัวจับ ไม่ใช่พูดผิดนะครับเป็นตัวดูดล้อแม่เหล็กนะครับ ตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นสายจูนนะครับ สายจูนใช้คู่กับโปรแกรม Honda ECU นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Super Connect นะครับ ราคาก็ 2,500 บาทนะครับ ชิ้นนี้ก็ ลืมพูดนะครับตอนผมซื้อมาประมาณปี 63 นะครับพร้อมโปรแกรมนะครับ 3,700 นะครับสายจูนแล้วพร้อมโปรแกรม ทุกวันนี้ก็เป็นแบบ real time แล้วนะครับ ชิ้นต่อไปครับก็เป็นตัว เกียร์วัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ เมกะปาสคาลนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็เป็น ประแจ L นะครับแบบหัวดาวนะครับ มีอะไรอีก ตอนนี้ก็เป็นลูกบล็อก ถอดคลัตช์นะครับลูกบล็อกถอดคลัตช์ ชิ้นนี้เลยครับ เป็นเกจวัด กำลังอัดนะครับ เกจวัดกำลังของเครื่องยนต์ ชิ้นนี้ครับ เป็น ประแจตั้งวาล์วนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็น มัลติมิเตอร์นะครับแบบ ดิจิตอลนะครับราคาก็ 1,500 บาทนะครับ ชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดตาบเกลียวนะครับราคาก็ประมาณ380 บาทนะครับ เครื่องนี้ครับ เครื่อง Timing Light นะครับ ก็เอาไว้เช็คองศาจุดระเบิดนะครับ ของรถยนต์นะครับ CFE หรือมอไซค์เทน่าโนวาเดสครับ TR อะไรพวกนี้นะครับ ชิ้นนี้ครับ ก็เป็นตัว เครื่องวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ราคาประมาณ680 บาทนะครับ ต่อไปครับมาดูในตู้กันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในตู้ นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มี ประแจปากใต้นะครับ ประแจรวมนะครับ หรือ ประแจแหวนข้างปากตายนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ประแจแหวนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแบน ทีนี้ก็เป็นไขควงเช็คไฟนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า check lamp นะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ไขควง ตัวที่หัวแฉกนะครับ มาดู ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับชั้นนี้ ทีนี้ก็จะเป็น feeler gauge นะครับ ประแจเลื่อน คีมล็อก นี่ก็เป็นคีมปอกสายไฟนะครับ ก็เป็น คีมปากแหลมหรือคีมปากจิ้งจกนะครับ เป็น คีมปากขยายนะครับบางตำราก็จะเขียนว่าคีมเลื่อนนะครับ แต่ผมจะชอบพูดว่าคีม ปากขยายนะครับ ต่อไปครับ ชิ้นนี้เลยครับเป็นคีมหนีบนะครับคีมหนีบปากงอ คีมทาง ปากงอ คีมทางปากตรง คีมหนีบ ปากตรง บล็อกตัวที่ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ประแจ L หกเหลี่ยมนะครับ มาดูข้างล่างกันบ้างครับ ไล่จากชุดบล็อกไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆเก็บมาก็จะเจอนะครับมี ชิ้นแรกนะครับ ลูกบล็อกนะครับ ข้อต่ออ่อน ก้านต่อสั้น ก้านต่อยาว ลูกบล็อกถอดหัวเทียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ รถ2จังหวะนะครับ รถมอเตอร์ไซค์2จังหวะก็เบอร์ 20.8 นะครับถ้าเป็นรถ4จังหวะพวกเวฟ 110i นะครับรถยนต์ Toyota CFE CAGV ก็จะเป็นเบอร์ 16 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประแจกอกแกกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้ามขัน ตัวทีนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ จะเป็น ด้ามขันยาว บางคนก็จะเรียกว่าด้ามขันแข็งนะครับ ถัดไปอีก ทีนี้เลยครับ หัวแรงบัตรกี มีดคัตเตอร์นะครับ ตะกั่วบัดกี อันนี้ก็เป็นน้ำยาประสานตะกั่วบัดกีนะครับ มีอะไรอีก สุลอ เดี๋ยวมาเปิดกล่องตะไบให้หน่อย ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ประกอบนี้หน่อย ใส่คืน ชิ้นนี้ก็จะเป็นไขควงตอกนะครับ เวอร์เนียคาลิปเปอร์ กรรไกร ผ้าจีนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สกัดนะครับสกัด ตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กทรงนะครับเหล็กทรงนะครับ เหล็กทรงก็จะมีเหล็กทรง เลี้ยวนะครับเหล็กทรงสกรูนะครับ ถ้ามันเป็นเรียวๆถ้ามันเป็นเรียวแล้วขนาดเท่ากันแบบนี้นะ ขนาดมันเท่ากันนะครับเขาจะเรียกว่าเหล็กทรงเรียวแต่ถ้ามันเป็นปาก ค่อยๆขนาดมันค่อยๆลดลงจนแหลมเนี่ยเขาจะเรียกว่า เหล็กทรงสกรูนะครับ แต่ถ้ามันแหลมจริงๆครับเขาเรียกว่า เหล็ก ตอกนำศูนย์นะครับแต่ในนี้ไม่มีนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของตะไบนะครับ ตะไบก็มีหลายชิ้นเลยนะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ บางตำราก็บอกว่าตะไบท้องปิงนะครับ บางตำราก็บอกว่าตะไบเครื่องวงกลมนะครับ ต่อไปครับ ตะไบ สี่เหลี่ยม ชิ้นนี้ก็จะเป็นตะไบแบน อันนี้ก็จะเป็นตะไบ เครื่องวงกลมนะครับหรือไม่ใช่พูดผิดนะครับเป็นตะไบหางหนูนะครับหรือตะไบกลมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแปรง ทำความสะอาดตะไบนะครับหรือว่าแปรงทองเหลือง ต่อไปครับจะเป็นชั้นสุดท้ายครับ ชั้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นนี้ก็จะเป็น สายลมนะครับสายลม ก็จะมี ค้อนเคาะนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นค้อน พลาสติกนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็น ค้อนหัวกลมนะครับค่าขนาดเล็กแบบนี้นะครับก็จะประมาณ1ปอนด์นะครับส่วน ตัวใหญ่แบบนี้นะครับขนาดนี้ก็จะประมาณ2ปอนด์ แปรงทองเหลือง ต่อไปนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น แปรงลวดนะครับ ใน เกียงโฟสี หรือว่าเป็นแปรงนะ แปรงทำความสะอาดหรือว่าแปรงทาสีนะครับ ก็ถาดนะครับชิ้นนี้ก็เป็นถาด รองชิ้นงานนะครับ ชิ้นนี้ครับ กาหยอดน้ำมันเครื่องนะครับ กระดาษทราย เหล็กงัดยาง นี่ก็จะเป็นปืนฉีดลมนะครับ หรือ หัวเป่าลม หมดหรือยัง ชิ้นนี้ก็จะเป็นโครงเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ชิ้นสุดท้ายเลยนะครับน่าจะสุดท้ายแล้วก็จะเป็น ประแจวัดแรงบิดนะครับแบบเข็มชี้นะครับ หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับ วิดีโอนี้นะครับมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลัง หานะครับ วิธีดูเครื่องมือนะครับ ว่ามันเรียกชื่ออะไร หรือนะครับจะเอาไปใช้ ในงานซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับว่าต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จริงมันก็มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับที่ผม เอามาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับ เอาไว้สอนนักเรียนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อน เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ